สำหรับคลิปนี้เราก็จะมาค้นหาพระลึกลับที่เรามีอยู่นะครับ โดยวิธีทางลัดนะครับ ให้เราโหลดแอปนะครับ Google Lens นะครับ แล้วกดเข้าที่แอปนะครับ เลือกปุ่มซ้ายมือนะครับ เลือกรูปภาพพระของเรานะครับที่ต้องการนะครับ ทางระบบ Google ก็จะ ค้นหาภาพพระเครื่องนะครับ ที่มีความคล้ายคลึงของเรานะครับ แล้วก็กดคลิกเข้าไปดูนะครับ นะครับ เข้าไปดูรายละเอียดว่าภาพพระที่ทาง Google นั้นนะครับ ประมวลผลนั้นมีความใกล้เคียงกับพระเครื่องที่เราครอบครองไว้ไหมนะครับ ระบบก็จะประมวลผลออกมาทั้งหมด เราก็สามารถเลือกเทียบเคียงกับพระเครื่องที่เรามีอยู่ได้นะครับ อย่างง่ายดายนะครับ หรือเราจะกดเลือกคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เพื่อจะดูนะครับว่าระบบนี้ ของ Google นะครับ ได้ประมวลภาพพระที่ใกล้เคียงพระของเราชนิดใดบ้าง ถ้าพบเจอแล้วก็กดคลิกเข้าไปดู